คำเตือนด่วนจากแพทย์ การระบาดของเชื้อไวรัส RSV ปีนี้รุนแรงเกินคาดพบผู้ป่วยมากถึง 8,473 ราย และมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว 1 ราย โดยกลุ่มที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือเด็กเล็กที่มีอายุระหว่าง 0-4 ปี เพราะมีอัตราการป่วยต่อประชากรมากที่สุด และจำนวนผู้ป่วยก็ยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานี่คือเรื่องราวที่ทุกครอบครัวควรรู้เพื่อเตรียมตัวรับมืออย่างถูกต้อง แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ก็คือไม่มียาต้านไวรัสเฉพาะสำหรับรักษา RSV ในตอนนี้การรักษาทำได้เพียงบรรเทาอาการไปตามอาการเท่านั้นอย่างไรก็ตามปัจจุบัน ได้มีการพัฒนาวัคซีนป้องกันสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุและหญิงตั้งครรภ์รวม ถึงมีภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปสำหรับเด็กเล็ก และกลุ่มเสี่ยง เพื่อช่วยป้องกันการติดเชื้อได้บ้าง หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมควรปรึกษาแพทย์ผู้ดูแลอย่างใกล้ชิด แพทย์หญิงจุไรวงศ์สวัสดิ์นายแพทย์ทรงคุณวุฒิจากกรมควบคุมโรคได้อธิบายถึงการติดต่อของเชื้อ RSV ว่าส่วนใหญ่เกิดจากการสูดดมละอองเสมหะน้ำมูก หรือน้ำลายที่มีเชื้อจากผู้ป่วยการสัมผัสกับวัตถุที่มีสารคัดหลั่งปนเปื้อนเช่นโต๊ะเก้าอี้ลูกบิดประตูหรือของเล่น ก็มีความเสี่ยงเช่นกันเชื้อไวรัสนี้สามารถอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นานหลายชั่วโมง และมีช่วงฟักตัว 2-8 วัน ซึ่งทำให้การควบคุมการแพร่ระบาดเป็นเรื่องท้าทายมาก นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม การทำความสะอาดสิ่งของรอบตัว โดยเฉพาะที่เด็กๆใช้บ่อย ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ และถูกวิธีเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของไวรัสที่สำคัญผู้ปกครองควรเฝ้าระวังอาการและพาเด็กไปพบแพทย์ทันทีเมื่อเริ่มมีอาการเพื่อป้องกันไม่ให้ลุกลามจนถึงขั้นรุนแรง และนี่คือคำถามที่น่าคิดสำหรับทุกคน เราควรจะต้องให้ความสำคัญกับวัคซีน RSV มากขึ้นหรือไม่ เพราะถึงแม้ว่าวัคซีนจะมีสำหรับบางกลุ่มแต่ก็ยังไม่มีสำหรับเด็กเล็กอย่างกว้างขวาง นั่นทำให้เกิดช่องว่างในการป้องกันที่สำคัญคิดว่ามาตรการใดจะช่วยลดความเสี่ยง และเราจะทำอย่างไร ให้ประชาชนเข้าใจและปฏิบัติตามคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญมากขึ้น ลองแสดงความเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์นี้ สำหรับท่านที่สนใจติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับไวรัสทางเดินหายใจ และโรคที่เกี่ยวข้อง หลังยุคโควิด -19 เช่นไข้หวัดใหญ่ RSV และ HMPV รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับการควบคุมโรคอหิวาของกระทรวงสาธารณสุขก็สามารถติดตามได้จากแหล่งข่าวทางการและช่องทางออนไลน์ต่างๆ เพื่อรับข้อมูลอัปเดตและข้อแนะนำใหม่ๆ อยู่เสมอ